ทุกคนวันนี้ผมจะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการดูน้ำดันนะ พอดีวันก่อนนะครับมีลูกค้ามาดูรถเนาะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องเปิดฝาหม้อน้ำแล้วบอกน้ำดันเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงอันนี้พามาดูนิสสันมาร์ชนะครับเพราะว่า มันมีคอหม้อน้ำ นะครับฝาหม้อน้ำก็จะอยู่นี่นะอันนี้รถเย็นๆเลยนะครับกลับกันนะเครื่องเย็นๆเลยนะวันนั้นรถก็จอดอยู่นะครับเครื่องเย็นๆเลยแล้วลูกค้าก็มาดูรถนะฮะวิธีการคือลูกค้าก็ทำแบบนี้นะครับเขาดู YouTube มาเนาะ ชอบมีกูรูใน YouTube เยอะๆก็คือ มาถึงปั๊บ สตาร์ทรถเลย นี่ครับสตาร์ทรถตอนเครื่องเย็นๆนี่แหละนะฮะ พอสตาร์ทปุ๊บ ก็มาเปิดฝาหม้อน้ำดูเลยนะครับ น้ำหม้อน้ำสีสวยๆเลยนะครับไม่มีอะไรเจือปนนะเนี่ยเย็นๆเลยนะพอนิ้วจิ้ม เนี่ยพอสตาร์ทสักพักหนึ่งเดี๋ยวทุกคนรอดูนะนี่เนี่ยน้ำเริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับ แต่ไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ยครับทุกท่านจะสังเกตว่าน้ำมันลอยขึ้นนะแต่ว่าอันนี้มันมีคอแล้วก็มีรูระบายอยู่ตรงนี้นะครับ แต่วันนั้นหนักกว่านั้นนะฮะ ลูกค้าแบบนี้แล้วเขาก็เบิ้ลเครื่องเลยนะเดี๋ยวเราไปดูเวลาเบิ้ลเครื่องแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะครับพอเบิ้ลเครื่องเข้าไปอีกนะ เนี่ยครับ พอเบิ้ลเครื่องเนี่ยนะมันจะลอยขึ้นมาเลยนะ เนี่ย เต็มคอแล้วฮะ แล้วก็วันนั้นลูกค้าบอกผมว่า รถคันนั้นที่ดูนะครับน้ำดันเนาะ ที่ดูแบบเมื่อกี้นะครับเป็นวิธีการที่ผิดนะฮะไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันอยู่ในหม้อพักก่อนนะ ฮะแต่พอมันถึงอุณหภูมินะครับมันจะมีวาล์วนะครับที่จะดูดน้ำเข้าไป นะครับในเสื้อสูบในเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับเพื่อดึงกลับมาระบายความร้อนนะฮะ แล้วก็ วาล์วน้ำเนี่ยมันจะมี อุณหภูมิของมันที่มันจะเปิดนะครับที่จะดึงน้ำเข้าไปให้ทุกท่านนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับที่น้ำมันลอยขึ้นเนี่ยให้ทุกท่านนึกถึง ทุกท่านต้มน้ำอะฮะ เนาะต้มน้ำเนี่ยน้ำมันจะพองขึ้นนะครับเวลามันร้อนขึ้นเหมือนกันนะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นแต่หลักๆก็ดูนะครับว่าในน้ำเนี่ย วิธีการที่ถูกต้องนะดูว่ามันมีฟองอากาศไหมมันมีอากาศเล็ดลอดเข้าไปไหมนะครับนั่นคือฝามันโก่งแล้วอากาศเข้าไปนะแล้วก็น้ำหายไหมแอร์ตกไหมนะครับที่ดูหลักๆเนาะถ้าจะมาสตาร์ทรถแล้วดูว่าน้ำมันพองขึ้นจนมันเลยฝาหม้อพักขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปดูรถที่น้ำดันจริงๆนะฮะไปดูกัน
สตาร์ทเลย เนี่ยน้ำดันมากเลยนะครับมาด้า2เรียบร้อย
โอเคถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมมีเทคนิคดูรถต่างๆนานาให้ดูอีกมากมายนะครับ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปต่อเรื่อยๆ